ที่ผ่านมา กิริยา ทางวาจา บางทีน่าอย่าตั้งใจ บางทีน่าอย่าตั้งใจ บูชาครูและแม่ คอยดูแลบ่ห่างไกล อบรมบ่มนิสัยเฝ้าห่วงใยรักผูกพันเฝ้าห่วงใย รักผูกพัน เปรียบครูเป็นเรือจ้างคอยนำทางถึงฝั่งฝัน กี่ร้อยลายเหมือนพันให้คงฟันทุกโศกีให้คงฟันทุกโศกี จะขอเอาวิชาเราเรียนมานานหลายปี ทดแทนคุณความดีที่แม่สอนลูกเรื่อยมาที่แม่สอนลูกเรื่อยมา สมเป็นพิมพ์ของเจ้าสวยสะอาดสะอาดสดใส นอบน้อมแม่ด้วยใจ แม่พระไทยลูกอวยพรแม่พระไทยลูกอวยพร ฝากกลอนสารพันเอาวสานลงกลอนหา เหตุไทยจงรักษา ปกป้องครูครูเจริญขอให้ครูอยู่เจริญ
ก็ เป็นอันจบลงนะครับการ แสดงของ กลุ่มแม่บ้าน บ้านหนองหวานะครับชื่อชุดว่านกบรรทา บูชาครูนะครับ จะเชิญรับรางวัลเช่นเดียวกันครับจากหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชสีมาท่านเจ้าคุณโสภณปริยัติวิธานนะครับ ท่านได้ร่วมบันทึกภาพกับหลวงพ่อนะครับ